สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ ก็มาชมมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ กันอีกหนึ่งเล่มนะครับ มีดอีกหนึ่งเล่ม ก็ขนาดนี้ <laughs> บอกเลยจอเลยครับยาวเลยจอเลยนะผม <laughs> ขยับไกลๆแล้วนะครับ ก็ช่วง Q&A ไม่มีอะไรนะครับเพราะคลิปผมเพิ่งลงไปก็ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรมานะครับ ก็มีแต่ กำลังใจนะครับ โอเคครับ ด้ามนี้นะครับ ยาวทั้งหมด 10 นิ้วครับ จากนี่เลยนะ จากหัว ปลายครับ จากฝักนี้เลยนะครับ ถึงนี่นะครับ ยาว 10 นิ้ว นะครับ มาวัดกันนะครับ คราวที่แล้วเป็นมีดปากกานะครับ ยาวประมาณ 4 นิ้วกว่านะครับ เกือบ 5 นิ้วนั้น ตรงนี้จะ 6 นะ อันนี้ 5 อยู่นี่นะครับ สุดนี่จะ 6 นะครับ6 ประมาณนี้นี่ผมขีดไว้ 6 นะเลื่อมๆเนี่ย6นี่6บวก4ก็ประมาณ 10 นิ้วนะครับ ประมาณ 10 นิ้ว ก็ถือว่า เป็นมีดพกได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดพกนะครับ ยุคแรกน่าจะเป็นในเรื่องเขาบอกว่าตามประวัติก็เป็นมีดควานช้างนะครับ มีดควานช้างนะ ก็น่าจะใหญ่นะ มีดควานช้าง ในแนวมีดพ้าที่อันใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นมีดพกนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้ นี่ครับ ต้องขยับขยับหน่อยครับ เพราะว่าเลยกล้องนะครับ <laughs> เพราะมีดมันยาวนะครับ ไม่เล็กนี่ เลยจอผมเลยนะฮะ ว่าแล้วเราก็มาดูกันเลยนะครับ เพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่เลยครับ ต้องบอกว่าเป็นยุคต้นนะครับ เป็นยุคต้นเลยครับ มีดหลวงพ่อเดิมเป็นยุคต้นนะครับ มีดหมอนะครับ ของใหม่ก็จะเป็นสแตนเลสบ้างนะครับ เหล็ก เรียบๆนะครับ แต่อันนี้คือเหล็กหล่อนะครับ เกิดจากการหล่อนะครับ ประวัติก็คือมีทั้งแร่ เหล็กไหลหรือเหล็กน้ำพีเนี่ยครับ แล้วก็มวลสารต่างๆครับ ที่ท่านเอาให้ทางช่างนะครับ ไปผสมกับโลหะนะครับ มีเงินด้วยนะครับ เพราะเนี่ยจะเลื่อมๆเหมือนเงินนะ จะเป็นเงินนะครับ ตัวเนื้อเหล็กเองจะไม่ได้เป็นสนิมเหมือนเหล็กที่เราเห็นแบบเหล็กก่อสร้างนะครับ เป็นเหล็กโบราณหน่อย ก็เหมือนเหล็กผสมนะครับ หล่อผสมมีตะกั่ว ตะปูสังขวานอน ตะปูตอกโลงศพสมัยก่อนอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีการตรวจค่านะครับ ก็เป็นในเรื่องของเหล็กก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะครับ เงินก็อยู่ประมาณ 1% กว่านะฮะ ก็นำไปหลอมนะครับ ไปหลอม เข้าด้วยกันกับโลหะนะครับ เป็นหล่อมาเป็นแท่งนะครับ แล้วก็ทาง ช่างมีดนะครับ ก็ทำการตีนะครับ ตีเหล็กนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีรอยตีนะครับ ตีแล้วแต่งเหล็กนะครับ ก็หล่อออกมาแล้วก็นำมาตีเป็นมีดนะครับนี่ เป็นงานหล่อนะครับ เหล็กเป็นงานหล่อนะครับ นี่งานหล่อโบราณนะครับ ก็วิธีการสังเกตครับ เนื่องเราดูโลหะแล้วนะครับ ว่ามีความเก่าเป็นโลหะหล่อนะครับ สองครับเราดูงานตรงนี้ด้วยนะงานลวดลายต่างๆครับ จะมีช่างประมาณ 3-4 คนนะครับ ที่งาน ทำมีดนะครับ แกะลายใช้วิธีการตอกแกะลายนะครับ เหมือนงานศิลปะ ที่เขาทำ เครื่องเงินเครื่องอะไรพวกนี้ครับนี่เขาจะตอกใช้วิธีการตอกนะครับ ตอกแกะลายนะครับ เหมือนการแกะลายงานไม้ก็เหมือนกันเขาจะมีเครื่องมือนะครับนี่ในการแกะลายตอกนะครับ ลวดลายสวยงามอ่อนช้อยนะครับ ปานีตนะครับ ศิลปะเชิงช่างของช่างแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันครับ ลวดลายจะไม่เหมือนกัน น้ำหนักก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือศิลปะที่ ทำไว้เป็นเอกลักษณ์ของช่าง นะครับ คนใดคนหนึ่งก็มีช่างไข่ช่างฉิมช่างสอนอะไรพวกนี้นะครับ ลายนี้ผมก็จำ ถ้าไม่พลาดก็น่าจะเป็นในเรื่องของช่างสอนนะเขาว่าเป็นช่างตีมีดที่ดังนะครับ ลวดลายนะ เรียกลายอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ท่านก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ ก็เอานำมาโชว์กันมาเรียนรู้กันนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมไม่ใช่เทพนะครับ ผมไม่ใช่เทพ <laughs> ผมบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์กันเยอะขึ้นมานะครับ นี่ เราก็สังเกตลวดลายนะครับ แต่ถามว่าดูได้เราเรียนรู้เพื่อดูได้นะครับ ดูเป็นนะครับ เรียนรู้เพื่อดูเป็นเล่นพระได้นะครับ ดูพระด้วยตาไม่ใช่ด้วยหู ปอกนี่เป็นปอกเงินโบราณนะครับ นี่ปอกเงินโบราณนะครับ ลวดลายก็สวยงามนะครับ ประติมากรรมลวดลายนี่ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ คืองานละเอียดนะครับ เป็นเอกลักษณ์เนี่ยงานละเอียดมากนะครับ งานละเอียด แล้วก็มีในเรื่องของเลื่อมๆนี่คือนาคนะนาคนะครับ ไม่ใช่ทองแดงนะนาคนะครับ เป็นนาคนะครับ นี่นะครับ งานละเอียดนะเป็นเงินโบราณนะครับ เป็นเงินโบราณ ด้ามก็เป็นไม้คูณครับ นี่ดูลวดลายของเนื้อไม้นะครับ ไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับ เพราะมันใหญ่ ผมใช้นี้ซูมเอาก็พอนะครับ เนี่ย ลวดลายไม้นะครับ มีร่อง เนี่ยเสี้ยนเป็นเส้นๆไปนะครับ ไม้คูณการเข้าเรียบร้อยเห็นไหมครับ ด้ามเนี่ยครับ เวลา ทางช่างนะครับ ก่อนที่จะตีอัด มีดเข้าไปกับด้ามนี่นะครับ ทางหลวงพ่อเดิมเนี่ยครับหลวงพ่อเนี่ยได้ทำการให้ใส่ผงวิเศษนะครับ เส้นเกศา แผ่นยันนะครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ตีอัดเข้าไปนะครับ ตีอัดมีดเข้าไป แล้วก็อุดด้วยข้างนะครับอันนี้ก็เรียกข้างนะ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตเหมือนกันนะครับ นี่ข้างนี้จะแห้งๆนะ ปกติจะไม่ได้แห้งง่ายๆนะครับนี่ใช้เวลานานนะกว่าจะแห้ง แห้งแล้วนะครับนี่ ก็สร้างสักประมาณ24ที่เขาเขียนกันมานะครับ 245 กว่าถึง70ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ก็เป็นยุคต้นยุคแรกๆเลยนะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างพระขึ้นมาครับ ท่านก็สร้าง พวกเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้นะครับ สายหลวงพ่อเงินจะรู้ดีนะครับ จะทราบดีนี่ จะเป็นข้างนะแข็งนะครับ อัดไว้ในนี้นะครับ ก็ตีอัดนะครับ หยอดไว้นี่ ตึกอยู่แน่นนะครับ เงินนะครับทีนี้เรามาดูโลหะดูลวดลายกันนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนิดนึงในเรื่องของ วิธีการสังเกตนะครับ โลหะหล่อแล้วก็ลวดลายนะครับ แล้วก็สนิมเนาะมาดูสนิมด้วยนะครับ นี่โลหะหล่อครับโอ้โห ดูข้างที่อุดก่อนดูข้างดูข้าง โอ้ส่องกล้องขนาดนี้เลยไม่ต้องลงกล้องขยาย 1000x แล้วอย่างนี้ ชัดเจนเลยครับนี่ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะเอ้ยขยับไฟนิดนึงครับ นี่ ใกล้ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวผม ลดหน่อยลดขนาดหน่อย นี่ครับ เห็นไหมข้างจะแห้งแล้วนะครับนี่ จะแห้งติดกับเหล็กเลยนะครับ ดูเนื้อครับเนื้อโลหะ เห็นไหมเป็น โลหะเป็นเหล็กนะครับ มีส่วนผสมของเงินนี่มันก็จะเงาๆอย่างนี้นะ มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ ในการหล่อถ้าลงกล้อง 1000x จะเห็นดีนะครับนี่ คราบสนิมต่างๆนะครับคราบสนิมคราบไขขึ้น ตามร่อง ลวดลายการแต่งนะครับ การแกะลายโทษทีลวดลายตรงนี้การแกะลายการตอกนะครับฝีมือประณีตนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าเจอโลหะเรียบตึงนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ยุคหลังแล้วนะครับ ยุคหลังแล้วนะครับ ไม่ทันท่านนะครับยุคแรก นะครับ โลหะหล่อครับ มีสีเงินเงินด้วยเห็นไหมครับ นี่คือโลหะผสมนะครับ ลวดลายการแต่งการตอกนะครับ รอยยุบ รอยยุบรอยเหี่ยวนะครับของโลหะ มีความเก่านะครับรูพุนต่างๆนะครับพวกนี้เป็นโลหะหล่อนะครับนี่ ถ้าเป็นโลหะที่ สมัยใหม่มันก็จะเรียบตึงนะครับ งานปานีต สวยงามนะครับนี่งานแกะงานอะไรพวกนี้เราต้องดูตรงนี้ด้วยครับ แกะใหม่แกะเก่าประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าแกะใหม่ร่องรอยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ก็เป็น ของเก็บสะสมไว้นะครับพระไม่ใช่พระ <laughs> มีดหมอนี่เก็บสะสมไว้นะครับ ตรงนี้นะมาตะไบ ตรงเนี้ยมาแต่งใหม่แน่นะครับ แต่งให้มีคมนิดนึงนะครับเนี่ย โดยปกติแล้วที่เห็นเนี่ยจะไม่ค่อยคมเห็นไหมครับเนี่ยความหนาจะไม่ค่อยคมนะครับเนี่ย ก็มีการมาฝนนิดนึงเนี่ยครับ พอคมคมบาดได้นะครับ นะ ร่องรอยก็ประมาณนี้นะครับ งานโลหะหล่อนะครับ วิธีการดูมีดหมอหลวงพ่อเดิม เราจำลวดลายให้ดีนะครับ ถ้าจำลายไม่ได้ก็เราก็ต้องดูลักษณะของ ศิลปะนะครับเนี่ย การแกะต่างๆนะครับลวดลายสวยงามนะครับ แต่ละช่างจะแกะไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละท่านนะครับลวดลายผิวนะครับ โลหะเป็นโลหะหล่อนะครับ โลหะเป็นโลหะหล่อนะ ข้างหลังก็มีการตะไบอย่างนี้ครับร่องรอยตะไบ นะครับร่องรอยตะไบ ลักษณะมีดนะครับประมาณนี้นี่ ปลายแหลมเอาไว้นะครับ สนิมขุมสนิมทองแดงสนิมขุมนะครับ การเกิดสนิมดำๆก็สนิมเงินนะครับนะต้องมีด้วยนะฮะ จะไม่มีสนิมเขียวนะเพราะว่าไม่ใช่ทองเหลืองครับนี่ ความเก่า หาความเก่าให้เจอครับนี่ เนื้อโลหะโบราณ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับทีนี้มาดูปอกบ้างนี่ปอก ก็ทำจากไม้คูนเหมือนกันนะครับ โฟกัส ยังไงเอ่ย ไกลๆ ปอกนะครับลักษณะปอกจะเป็นประมาณนี้นะครับมีหัวท้ายมีตรงกลางประมาณ3อันนะครับที่เห็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นปอกเงินโบราณนะครับเงินโบราณนะเป็นเงินโบราณนะครับอันนี้ก็ออกเป็นนาคนะครับ ลวดลายก็ มีความละเอียดอ่อนช้อยสวยงามครับ ดูงาน ประณีตมากนะครับการเข้านะครับรอยเชื่อมต่างๆพวกนี้นะครับนี่ ด้านหัวครับนี่ เห็นอะไรบ้างเอ่ย ประมาณนี้นะครับนี่ก็ตอกแผ่นนี้หัวท้ายนะครับ บางเล่มก็มีรอยจานนะบางทีก็จานอยู่ข้างในบ้างก็มีก็ถอดออกนะครับแต่นี้รู้สึกจะเข้ากาวไว้แล้วจะแน่นนะครับ เขาบอกเอกลักษณ์บางทีช่างก็ทำตำหนิไว้บ้างนะครับหัวท้ายอะไรพวกนี้นะจะเป็นเอกลักษณ์ของช่างนะครับก็มี ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ก็วิธีการดูนะครับดูหาความเก่าให้เจอครับนี่งานไม้นะครับไม้คูณ เป็นเงินโบราณนะครับสมัยนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วนะเงินนะครับท่านต้องสังเกตดูดีๆนะเป็นเงินโบราณนะครับ ไฟซะงั้น ก่อนนะครับเจอไฟ เล่นเอาซะละ เนาะไม่เป็นไร วิวับวิวับวิวับครับ ต้องขออภัยทีประมาณนี้ เนี่ย นี่แจ่มเลยอย่างนี้แจ่มเลยนะครับอย่างนี้แจ่มเลย นี่ครับ เงินประมาณนี้ ดูความเป็นธรรมชาติครับ เนาะมีความเก่านะครับดูมี สีมันลอกๆบ้างอะไรบ้างเนี่ยธรรมชาติแล้วมันคงไม่ได้ใหม่มาทั้งหมดถ้าใหม่ทั้งหมดท่านก็ต้องนึกว่าเป็นของใหม่แน่นอนนะครับ ธรรมชาตินะครับ งานใต้ตูดนี่ตีแผ่นแบบนี้นะครับเป็นแผ่นอย่างนี้ การเข้าตะเข็บ งานไม้ นี่ร่องรอยการขัดไม้ก็มีนะครับ เงินโบราณนะครับเนี่ยเงินโบราณนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ ถ้าท่านดูงานละเอียดดูจำเหล็กให้ได้นะครับจำมีดให้ได้มีดนี่ทำจากเหล็กหล่อท่านจำไว้เลยครับ ถ้าฟักมาใหม่ก็ไม่ใช่นะครับถ้าแดงเถือกเลยยังก็ไม่ใช่นะครับเพราะสนิมเมื่อเขาเรียกมันจะขึ้นเป็นหย่อมๆนะเป็นจุดๆเป็นสนิม สนิมขุมอะไรเขาเนี่ยนะครับก็เรียกสนิมนะมันขุมก็คือการขึ้นเป็นจุดๆนะมันไม่ได้ว่าขึ้นทั้งขุมทั้งอันนะครับ เหมือนเหล็กที่ขึ้นสนิมนะครับเพราะว่ามีในเรื่องของเงินตะกั่วอะไรพวกนี้ผสมอยู่นะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ เดี๋ยวชมภาพขยายกล้อง 1000x กันอีกสักนิดนึงนะครับคลิปนี้ไม่ยาวคลิปนี้ไม่ยาวนะครับดูสบายสบายนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ปี4เอ้ยไม่ใช่ดิยาว10นิ้วยาว10นิ้วยาว10นิ้วนะครับ245กว่าถึง70นะครับเพราะว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ เรื่องรายละเอียดข้อมูลท่านก็ศึกษาต่อได้นะครับใน Google ท่านเสิร์ชหาได้เลยนะครับในเรื่องของมวลสารในการ หล่อเหล็กขึ้นมานะครับมีอะไรบ้างท่านจะได้ทราบนะครับ นี่วันนี้เราก็ดูของจริงกันแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับถ้าผิดจากนี้ไปก็ไม่ใช่นะครับถ้าผิดจากนี้ไปก็ไม่ใช่โอเคนะครับขอให้ท่านโชคดีครับ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Hirun Amulet สักครู่ครับ
ครับมาต่อกันที่ภาพขยายกล้อง 1000x นะครับ นี่ เมื่อลงกล้องเราจะเห็นเนื้อโลหะอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นโลหะหล่อนะครับ มีร่องรอยมีร่องแร่นะครับ มีเม็ดแร่ฝังอยู่ตามเนื้อโลหะด้วยนะครับ อันนี้กล้องขยายนะครับ นี่ ร่องรอยในการตอกนะครับ แกะลายนะครับ เลื่อมๆก็ในเรื่องของเงินนะครับ เงินหรือตะกั่วนี่สนิมขุมๆสนิมแดงๆเยี่ยงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ดูร่องรอยการตอกเห็นไหมครับ จะเป็นร่องรอยการตอกลักษณะเยี่ยงนี้นะครับ แกะลาย มีเม็ดแร่นะครับ สันนิษฐานนะครับว่ามีแร่เหล็กน้ำพีหรือแร่เหล็กไหลนะครับ อยู่ด้วยนะครับ เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆอันนี้ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดำๆนี่ครับร่องรอยมีลึกมีตื้นมีบางเนี่ยร่องแร่นะครับ มีหลุมเนี่ยในเม็ดนะครับเนี่ย มีเม็ดๆอยู่นะครับ เลื่อมๆก็เกิดจากการที่โลหะมีส่วนผสมของเงินตะกั่วอะไรพวกนี้นะครับ สีดำๆก็สนิมเงินนะครับ แดงๆก็สนิมเหล็ก ตรวจเจอค่าเหล็กได้ 98% นะครับ 98% เลยนะ นี่เหล็กล้วนๆนะครับ การหล่อเป็นโลหะหล่อนะครับ ดูร่องรอยการตอก ปานีตนะครับร่องเป็นร่องนะครับนี่มีความลึก ขอบเป็นสันคมชัดเจนนะครับ คราบสนิมนะครับในร่องต่างๆ โลหะมีเขาเรียกอะไร มันเป็นโลหะหล่อนะครับมีรูพุนนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับโลหะหล่อกับโลหะที่รีดเป็นแผ่นออกมาพวกนี้นะครับอันนั้นมันจะเรียบตึงนะครับ ถ้างานใหม่ก็จะเรียบตึงนะครับ นี่เราดูร่องรอยนะครับ นี่ร่องรอยสนิม ร่องรอยการตอกนะครับ เล็กๆๆๆเนี่ยเม็ดแร่แน่นอนครับเพราะว่าตามประวัติท่านได้ใส่ ในเรื่องของมวลสารเข้าไปผสมในโลหะด้วยนะครับ จำให้ดีนะครับเนื้อหาโลหะเป็นเหล็กหล่อนะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับเราต้องมีความเก่าด้วยนะครับ มีความเก่ามีสนิมร่องรอยการแกะ ท่านก็ต้องจำลวดลายของช่างแต่ละช่างให้ได้นะครับ ร่องรอยนะครับลวดลายแต่ละช่าง สนิมนะครับสนิมขุม กระแสโลหะครับ มองเห็นกระแสโลหะด้วยหลายชนิด <laughs> นี่ครับเนี่ยร่องแร่เม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับผมสันนิษฐานว่าเป็นในเรื่องของแร่ มวลสารต่างๆนะครับที่หลวงพ่อได้ให้ทางช่างไปหลอมนะครับไปหล่อหลอมรวมนะครับ ก่อนที่จะมาตีเป็นมีดนะครับอีกทีหนึ่ง เนี่ยโลหะแห้งเก่าเลยนะครับ เมื่อเราลงกล้องเราจะเห็นว่าโลหะนี่ความแห้งเก่า เหมือนเราส่องหลวงพ่อเงินนะครับ โลหะต้องแห้งนะครับ มีความแห้งหด เหี่ยวนะครับ การยุบตัว รอยยับยุบยับย่นพวกนี้ครับธรรมชาติของโลหะหล่อ แร่หรือเปล่านะครับ บางทีก็เห็นมีเป็นไขเหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นไขขึ้นมาเลยนะ บางคนก็ว่าแคนไซต์เหล็ก นะครับ ก็เห็นอาจารย์บางท่านที่ใช้เครื่องมือหลักวิทยาศาสตร์นะ ใช้กล้อง 1,600 อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ผมซูมไม่ถึง อันนี้ผมซูมไม่ถึงแล้วครับ ประมาณนะ500-600นะครับ เขาส่องลงไปก็เห็นเป็นก้อนเป็นแคนไซต์ขึ้นมาเลยนะ เราดูธรรมชาติครับ เราดูลวดลาย เราดูการแกะ เราดูโลหะนะครับ เราดูสนิม นะครับ เนี่ย การแกะร่องต่างๆนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ เวลาเขาตี เขาตอกนะครับ ตอกแกะลายพวกนี้นะครับ ใช้วิธีการตอกเลยนะ อันนี้ข้างนะครับ แห้งติดเนื้อเหล็กนะครับ ข้างที่อยู่ตรงส่วนด้ามนะครับ โคนด้าม แห้งเลยนะครับ ส่วนปอกครับ ปอกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเงินนะครับ เงินโบราณนะครับ เงินโบราณแล้วก็มี สลับนี่ลวดลายเป็นนาคนะครับ บางทีเป็นนาคนี่ งานจะปาณีตมากนะครับ จำลวดลายงานไว้ให้ดีนะครับ เนี่ยเงินโบราณครับ อันนี้ที่ปอกนะครับ เงินโบราณ ปอกด้ามนะครับ เงินโบราณ เงินโบราณ ไม่ใช่เงิน 100% นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะ ในเรื่องของเงินโบราณนะครับ ดูร่องเสี้ยนไม้นะครับ ไม้คูณนะครับ อันนี้ไม้คูณนะครับ มีความเก่าครับ นี่เป็นเส้นเสี้ยนเป็น เงาเงาเลยนะ จับบ่อยครับ <laughs> ลวดลายครับ ปอก ตรงนี้ก็อีก1ปอกนะครับ อยู่ตรงกลางประมาณ3ปอกนะครับที่รัดฝักไม้อยู่นะแล้วมีหัวท้ายอีกนะครับ ฝักด้ามก็ฝักด้าม นี่ลวดลายครับ อันนี้หมุดตอกนะครับปิดอันนี้นะเป็นปลายฝักแล้วนะครับ สวยงามโอเคนะครับสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ